วันนี้เราก็จะมาเตรียมของให้กับพี่พิษนะคะ เพื่อที่จะไปซ่อม rig ที่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นชัยภูมินะคะแถบภาคอีสานนะเราก็ต้องเตรียมให้แบบครบๆหน่อยนะจะได้ซ่อมทีเดียวแล้วก็เสร็จในวันนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องมีอะไรแบกกลับมานะ ที่เตรียมไปเนี่ยก็จะมีตัวแฟลชไดรฟ์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำระบบไปด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวซิลิโคนนะที่เอาไว้ ทาตรง CPU นั่นเอง เอากันไว้เผื่อ แล้วก็คีย์บอร์ด แล้วก็จอ เราเอาจอขนาด 9 นิ้วไปนะคะ จอเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ กับการที่จะไปซ่อมเครื่องเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องทำให้มันติดแล้วก็มองเห็นก่อนนะ ถึงจะทราบถึงปัญหาของมันนะคะ ว่ามันเป็นที่อะไร แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ riser ก็อาจจะเอาไปเยอะหน่อยเนาะ แล้วก็ตัว พัดลม นี่นะคะ แล้วก็เจ้านี่เลย ชุดเมนบอร์ด CPU RAM เนาะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปเลยเนี่ย อันนี้มันจะเป็นตัวที่ติดแล้วนะคะ ที่ test ไปเมื่อคลิปก่อนๆนะ ก็เอาไปเนี่ยเผื่อว่าของทางนู้นเสีย แล้วก็อยากจะเปลี่ยนเลยโดยที่ไม่ต้องเอาไปรอเคลมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องแบบวิ่งกลับไปที่ ชัยภูมิด้วยเนาะ ไขควง cable tie กาว เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยของพี่เขาก็จะเป็นแท่นพาสวูดนะคะ อาจจะต้องเตรียมกาวไปด้วย แล้วก็พวกน็อตต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวสเปรย์ทำความสะอาดนะเผื่อที่เรา จะเอาไปทำความสะอาดพวกแท่นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผ้า หลักๆก็จะประมาณนี้นะเผื่อเวลาเราไปซ่อมเนี่ยเพื่อได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้กินเวลานะคะ เพราะว่าไปซ่อมเนี่ยก็ค่อนข้างไกลเนาะ จะได้จบแล้วก็เสร็จ งานในวันเลย เดี๋ยวถ้าคลิปซ่อมจะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวให้พี่พิชอัปเดตให้นะคะ